สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบสามนาทีนะคะ วันจันทร์วันที่ ยี่สิบแปด กุมภา กุมภาพันธ์ หกห้า นะคะ ค่ะ ก็ใครนะคะที่สนใจยาแคลแม็กหรือแคลเซียมนะคะ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาหาแอดก็ได้เลยนะคะ แคลแม็กหรือแคลเซียมผสมแมกนีเซียมนะคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่าโรคเกาต์นะคะ หรือว่าไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ หรือว่าใครที่นอนกรนนะคะ ก็ ยาตัวนี้ได้เลยนะคะ ช่วยลดอาการนอนกรนนะคะ ค่ะ รับประทานนะคะ ครั้งละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง ครั้งหลังอาหารเช้าและเย็นนะคะ หลังอาหารเช้าและเย็นนะคะ คนเฒ่า คนเฒ่า คนแก่วัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะ หรือว่าวัยกลางคนนะคะ หรือว่าใครนะคะที่ปวดข้อปวดเข่านะคะ ก็แนะนำว่ายาตัวนี้เลยนะคะ แคลแม็กหรือแคลเซียมนะคะ วันนี้นะคะก็มา ติดตามแนวทางของเซียนหนองบัวนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้านะคะ หรือว่าเซียนโนนสังนะคะ หรือว่าเซียนโนนสังนะคะ ให้มานะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้า นะคะ สองเก้า สี่ห้า นะคะ สองหนึ่ง สามสาม แล้วก็ แปดหนึ่ง นะคะ ค่ะ เล่นทั้งล่างเล่นทั้งบนนะคะ เล่นทั้งล่างเล่นทั้งบนนะคะ ไปได้ทั้งล่างและบนนะคะ ค่ะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า นะคะ หรือว่า สองเก้า นะคะ สี่ห้า นะคะ สองหนึ่ง สามสาม แล้วก็ แปดหนึ่ง นะคะ สี่ห้า แล้วก็ สองหนึ่ง นี่จะเป็นล่างนะคะ ค่ะ หรือว่าจะเล่นทั้งล่างทั้งบนก็ได้นะคะ คลิปนี้นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่ให้ซื้อหวยใต้ดินนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ แล้วหรืออาจถูกจับได้นะคะ ค่ะ ซื้อติดตัวไว้สักใบสองใบนะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือแนวทางของเซียนหนองบัว งวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกห้านะคะ หรืออีกเซียนหนึ่งชื่อเซียนหนองสังนะคะ เซียนหนองสัง ให้มาก็จะมี ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ หรือว่า สองเก้า นะคะ สี่ห้าสองหนึ่ง ก็จะเป็นล่างนะคะ สามสาม แล้วก็ แปดหนึ่ง นะคะ ค่ะ หรือว่าจะเล่นทั้งล่างทั้งบนก็ได้นะคะ ติดไว้นะคะ เล่นล่างเล่นบนนะคะ ไปทั้งล่างไปได้ทั้งบนนะคะ ซื้อติดไว้นะคะ ก็ไม่เสียหายนะคะ ค่ะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจยานะคะ แคลแม็กแคลเซียมนะคะ ก็ ผสมแมกนีเซียมนะคะ เสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ หรือว่ายังช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่าโรคเกาต์ไขข้อกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ หรือว่าใครนอนกรนนะคะ ก็ยาตัวนี้ได้เลยนะคะ รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง ครั้งหลังอาหารเช้าและเย็นนะคะ ค่ะ หรือว่าจะ กินควบคู่กับวิตามินซีนะคะ แล้วก็ยังช่วย ต้านนะคะ ยังช่วยต้านโควิดได้ด้วยนะคะ วิตามินซีนะคะ ยังมี กระชายขาวผสมด้วยนะคะ หรือว่ายาสมุนไพรบ้านเรานะคะ ค่ะ นี่ก็คือแนวทางของเซียนหนองบัวหรือเซียนหนองสังนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจแนวทางของเซียนหนองบัวหรือเซียนหนองสังนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กด Subscribe นะคะ ค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปต่างๆที่แอดนำมาเสนอนะคะ แนะนำว่าคลิปนี้นำมาเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ไม่แนะนำให้เล่น หวยใต้ดินนะคะ นี่ก็คือแนวทางของเซียนหนองบัวหรือว่าเซียนหนองสังนะคะ ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะคะ โควิด สิบเก้า ก็ยังเหลืออยู่นะคะ หรือว่าโอมิครอนหรือโอไมครอนนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ สวมใส่แมสก่อนออกจากบ้าน หรือว่ายังอยู่บ้านก็ใส่นะคะ หรือว่าพกเจลแอลกอฮอล์ก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะคะ ทางภาคใต้ก็ เฝ้าระวังน้ำท่วมไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีหลายพื้นที่ที่ยังน้ำท่วมอยู่นะคะค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครนะคะที่ว่าสนใจยาแคลแม็กหรือแคลเซียมนะคะ หรือจะเป็นวิตามินซีนะคะค่ะ ก็แนะนำว่าแคลแม็กแคลเซียมนะคะ สำหรับใครที่ปวดข้อปวดเข่านะคะ ก็แนะนำว่ายาตัวนี้เลยนะคะ แคลแม็กแคลเซียมนะคะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ ยัง ช่วยเสริมเหล็ก ในเล็บด้วยนะคะ เอ้ยไม่ใช่พูดผิด ยัง ยังช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันนะคะ หรือว่าบำรุงเล็บ บำรุงเส้นผมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะค่ะ บำรุงกระดูกนะคะ ใครที่ปวดข้อปวดเข่าโรคเกาต์หรือว่ากระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ก็แนะนำยาตัวนี้ได้เลยนะคะ แคลแม็กหรือแคลเซียมนะคะ ค่ะ ก็มีอย.ก็ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ ยาแคลแม็กหรือแคลเซียมนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ นี่ก็คือแนวทางนะคะ ใครสนใจยาแคลแม็กแคลเซียมก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือ ซี เอฟ หนึ่ง มาเลยนะคะ ค่ะ หรือว่าจะโทรมาหาแอดก็ได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆด้วยนะคะ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สามสาวชาแนลค่ะ ยังไงก็ขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังดังมาก ขายดีมากเลยค่ะ มีแต่คนบอกว่าทานแล้วดีมากเลยค่ะ ทานแล้วหายปวดแข้งปวดขานะคะ กระดูกผุกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมนะคะ ข้อเข่าแตกหรือว่าข้อเข่าเสื่อมนะคะ ทานแล้วดีมากเลยค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ รับโทรศัพท์ไม่ทันเลยค่ะ โอ้โห มีแต่สายเข้ามาโทรสั่งแคลเซียมแคลแม็กเต็มเลยนะคะ ถ้ายังไง เอฟ ซี ของสาวลับแลนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักมานะคะ ใครที่ปวดเข่าปวดกระดูกปวดหลังปวดเอวนะคะ ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าแตกนะคะ ได้หมดเลยค่ะ รับประทานเลยค่ะ รับรองค่ะ แอดรับรองเลยค่ะ หายปวดแน่นอนค่ะ เพราะลูกค้าแอดทานแล้วแบบถูกหวยด้วย แล้วก็หายปวดด้วยค่ะ ยังไงรบกวนทักมานะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ นะคะ โชคดีปีใหม่นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของสาวลับแลรวยๆเฮงๆปังๆทั่วประเทศนะคะ วันนี้ โปรดติดตามสาวลับแลนะคะ แคลแม็กนะคะ ขายดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของสาวลับแลนะคะ วันนี้นะคะแอดกระต่ายน้อยนะคะ มีอาหารเสริมดีๆจะมานำเสนอนะคะ เหมาะสำหรับผู้นี้ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนนะคะ ตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาค่ะ เกี่ยวกับผู้ที่นอนไม่หลับนะคะ มีปัญหาแบบทำงานดึกนอนไม่หลับรู้สึกมีอาการร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะคะ ทานอาหารเสริมตัวนี้ของแอดจะดีมากเลยค่ะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ก็คือทานก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ดค่ะ จะทำให้นอนหลับลึกมากเลยค่ะ หลับสบายเลยค่ะ ทานแค่เม็ดเดียวค่ะแอดรับประกันเลยค่ะ นอนหลับเลยค่ะ แล้วปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ มีอย.นะคะ สกัดมาจากธรรมชาติหลายอย่างค่ะ ก็คือมันจะช่วยทำให้ร่างกายเราสดชื่นอ่อนเพลีย นอนดึกแค่ไหนตื่นมาก็ไม่เพลียค่ะ รับประกันเลยค่ะ ทานดีมากเลยค่ะ ช่วยบำรุงสมอง บำรุงสายตาความจำด้วยนะคะ ทำให้เรารู้สึกสดชื่น ตื่นมาเราจะนอนดึกแค่ไหนตื่นมายังไงก็ไม่
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวลับแลนะคะ สมาชิกหรือว่า เอฟ ซี ของสาวลับแลนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ เป็นโรคเบาหวาน ความดันไขมันในเลือดนะคะ น้ำตาลในเลือดสูง หรือว่า ผิวพรรณแห้งนะคะ ทานตัวนี้ดีมากเลยนะคะ จะเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ แก้ปัญหาเรื่องคนที่เป็นโรคเบาหวาน ความดันนอนไม่หลับ ไขมันในเลือดสูงนะคะ แล้วก็ผิวพรรณแห้งนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่วัยทองนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ หรือว่าไลท์ออยล์นะคะ ดีมากเลยค่ะ เข้มข้นนะคะ ทานวันละสองเม็ดก่อนนอนค่ะ จะช่วยเรื่องทำให้เรานอนหลับสบาย ลดไขมัน ลดความดัน ลดเบาหวาน ลดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดีมาก มีอย.ค่ะ ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ หกสิบเม็ด สามร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีนะคะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ทักแอดมานะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก หนึ่ง สี่ หก สี่ ค่ะ ทานดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้เข้ากลุ่มสาวลับแลด้วยนะคะ สนใจทักมานะคะ ทานดีมาก